ก็ตัวนี้จะเป็นกล่อง NSR 150 RR ตากลมนะครับ แปลงปลั๊กใส่กล่อง Sonic อันนี้ปลั๊กนี่ผมทำสำเร็จเผื่อมีใครสนใจ KW6 นะครับ คือกล่อง NSR เนี่ยถ้าไม่ตัดแถบเนี่ยไฟมันจะแก่มากเวลาใส่ Sonic ยุคแต่ก่อนเนี่ยจะชอบวาล์วขาดกันเยอะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเหตุผลทำไมมันวาล์วขาด อันดับแรกดูรอบเครื่องก่อน รอบเครื่องก็ทะลุ 14,000 ครับ เกิน 12,000 เกิน 14,000 ครับ ไปดูเหตุผลที่ทำให้วาล์วขาดก็คือแถบมันตำแหน่งมันไม่ได้อยู่เท่ากับ NSR แล้วช่วงอ่านมันอ่านท้ายแถบคือ 38 มิลบวก 15 ก็อยู่ประมาณเกือบ 40-50 องศาขึ้นนะครับ มันจะดึงยาวเลย มันทำให้รถ มันไฟแก่มาก แต่รถช่วงต้นมันจะตอบสนองดีเพราะว่าไฟช่วงโหลดมันแก่มาก ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้วาล์วขาด ถ้าแนะนำก็คือตัดแถบให้เหลืออยู่ประมาณ 25 ตัดหน้าแถบนะครับ ท้ายแถบไม่ต้องทำอะไร กล่องนี้จะเป็น กล่อง NSR 250 MC 16 นะครับ ปี 88 88 87 นี่แหละ รหัส KV3 นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องไต้หวันแปลงปลั๊กใส่กับ Sonic มันจะแตกต่างจากกล่อง N บ้านเราก็คือปลั๊กไฟเข้า 12 โวลต์เนี่ยกล่อง N บ้านเราจะอยู่ ช่วงล่างไอช่องล่างกล่อง 250 จะอยู่ช่วงบน แต่ตัวรอบตัวอะไรนี่ ถ้าเป็นกล่องตัวนี้ก็ไม่ตัดนะครับ แต่ว่ามันจะไม่แก่เหมือนกล่อง N 150รอบเกิน 14,000 ครับ มาดู จังหวะโหลดของไฟ ก็เดินเบาก็ F ครับ แต่ว่าช่วงโหลดมันจะไม่แก่เท่าของ NSR 150 RR จังหวะมัน เวลาเบิ้ลโหลดแก่มันก็จะเท่า CBR แต่จะมีดีดกลับมานิดนึงประมาณ 5 องศา แต่ถ้าตัดแถบมันก็จะมีจังหวะที่ดีกว่านี้
หลังจากดูกราฟก็คือหลังจากดูองศาจุดระเบิดในตัวรถ คือกล่องตัวที่ใช้ก็จะเป็นกล่องของ NSR ตากลมก็คือ KW6 แล้วก็กล่องที่อีกใบหนึ่งก็จะเป็นกล่อง NSR 250 ตัวนี้จะเป็นกล่องจากไต้หวันกล่องเทียบ คือตัวนี้จะเป็นกล่องใบเนี้ยผมพอดีไปเปิดหาดู manual ใน manual ของ NSR 250 เพื่อที่จะเอาข้อมูลมาประกอบเครื่อง NSR ที่ผม 250 ที่ผมยกใส่โครง N150 บ้านเรา ก็เลยจะหากล่องมาลองดูว่าความแตกต่างมันจะเป็นยังไง อีกอย่างก็คือกล่องใบนี้มันค่อนข้างที่จะหายาก ผมก็เลยต้องห่อต้องซีลไว้ ก็เอามาใส่กับ Sonic มันก็เห็นผลดีโดยประมาณหนึ่งเลยแล้วกัน มันก็เป็นกล่องที่เขาทำงานทำมาทั่วไปนะครับ ของพวกจีนพวกไต้หวัน ตัวนี้ก็ ถ้ามัน work เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะลองถ้ามัน work นะหรือใครสนใจเดี๋ยวผมจะลองเอามาขายดู ถ้าไปนี้ไม่แพงครับตัวนี้ น่าจะ 700-800 ไม่น่าเกินนั้น ก็มาวิเคราะห์ดูกราฟนะครับ หลังจากที่ผมจับโดยประมาณนะครับ ก็คือ เส้นสีเหลืองเนี่ยจะเป็น KW6 ในแถบเดิมของ Sonic คือช่วงเดินเบาเนี่ยมันจะอ่านหลังแถบก็คือ 15 องศาเท่ากันหมด แต่เริ่มสะกิดคันเร่งขึ้นเนี่ย NSR เนี่ยจะติดรอบเร็วมาก ตั้งแต่เกิน 2,000 ขึ้นไปนี่รอบจะโหลดขึ้นไปแก่ทันทีเลย ในบรรดากล่องไฟ NSR ไฟ โหลดแตะแก่เร็วเนี่ย ขึ้นแก่เร็วเนี่ย NSR จะแก่เร็วที่สุดทำให้ช่วงต้นรถมีแรงถีบแบบหน้ามือหลังมือ มันเลยทำให้รู้สึกว่าเวลาเราขี่มันรู้สึกว่าช่วงต้นมันตอบสนองดี ก็คือกล่อง NSR มันขึ้นไฟแก่เร็ว มันก็อ่านหน้าแถบก็โดยประมาณมันเกิน 50 องศานะครับ แต่ว่าผมก็กะไว้คร่าวๆก็คือยิงแก่ 50 จนถึงช่วง 8,000 รอบเนี่ยมันจะมาโหลดมา 5 องศา คือ 5 องศานี่ยิงยาวจนถึงรอบ 11,000 12,000ในหน้าปัด หรือว่าในเครื่องของ Sonic CBR เนี่ยเกินครับเกิน 12,000 เท่าที่ผมเคยได้ทำมาในหลาย ๆ ปี เหตุผลที่ทำให้วาล์วขาด อันดับแรกก็คือ 1 รอบที่เยอะเกิน ทำให้สปริงวาล์วลอยลอยแล้วก็สปริงวาล์วล้ารับกำลังไม่ไหวทำให้วาล์วลอยวาล์วขาด 2 ก็คือน้ำมันถึงเราที่จะถมไปหนามาก ในกรณีที่องศามันแก่ยาวขนาดนี้เนี่ย มันจะทำให้ในช่วงท้ายๆเนี่ยน้ำมันบางกับไฟแก่มันเลยทำให้ความร้อนสูงรถมีแรงถีบดีจริง แต่ว่าความร้อนมันสะสมสูง ไฟมันไม่ยอมลงมาถึงไม่โหลด มันเลยทำให้วาล์วขาดได้ แล้ว ก็ ต่อมาจะเป็นกล่องรหัสนี้นะกล่องใบนี้ก็คือ KV3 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 ตัวนี้จะเป็นถ้ารหัสนี้จะเป็นติดรถ NSR 250 MC16 ปี 8788 ตัวที่เป็นตัว CDI ตัวแรกแล้วก็เป็นตัวเดียวที่เป็นระบบ CDI ก็หามาใช้ทดแทนครับหามา test พอดีมันเอามาลองใส่แล้วมัน work ดี ก็ตัวกล่องไฟเข้าของ NSR 250 เนี่ย ไฟเข้าจะเข้าเส้นบน ตัว NSR บ้านเรา 150 บ้านเราจะเข้าด้านล่าง ก็สลับปลั๊กเข้า ตัวนี้ผมก็ทำไว้อยู่แยกไว้อยู่เผื่อที่จะ test กับรถ2จังหวะ ก็ ทำไว้อยู่แต่ยังไม่ได้ขายเนี่ยปลั๊ก มีของ Sonic มีพวกโนวาเทน่าสมาย มาเข้าเรื่องกันต่อ ตัวกราฟบนก็คือตัวนี้จะเป็น NSR 150 ตัวสีน้ำเงินตัวนี้จะเป็น KV3 ในแถบเดิมของ Sonic ที่ผมแปลกใจมากก็คือ มันจะไม่อ่านหน้าแถบ แต่มันจะอ่านอยู่ใกล้ๆ CPR เลย แต่มันจะมีจังหวะ มันจะมีจังหวะ drop แค่จังหวะเดียวก็คือช่วงประมาณ 7,000 นี่ มันจะสวิงนิดนึง แล้วก็ตีกลับขึ้นไปที่ 40 เหมือนเดิม แล้วก็ยืนยาวเลย ถ้า 40 แบบนี้เนี่ย มันจะไปคลับคล้ายคลับคาสำหรับตระกูลกล่อง Mio แต่กล่อง Mio เนี่ยมันจะ รอบมันจะตัดแค่ 12,000 แต่ตัว KV3 นี่มันจะขึ้นไปเกิน 13,000 เท่าที่บิดดู ในกรณีที่แถบเดิมก็ใส่เลยได้ไหม ก็ได้ไม่อันตรายเท่ากล่องเย็น กล่องเย็นนี่มันจะแก่มาก กล่องเย็นตัว 150 นะ KW6 มันจะแก่มาก